วันนี้นะคะเป็นวันที่
ママ、ママや。
เป็นวันอาทิตย์ที่ป๊าป๊าไม่อยู่นะคะ มาแคมปิ้ง
パパもう休みなんだよ。
パパ休みだけどパパ仕事したの。教育だから3人のキャンピング3人のキャンピングだね。กางเต็นท์กันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวกินข้าวก่อนมากัน3คนแม่ลูก
次だけだね、頭よ。
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาเด็กๆไปวิ่งเล่นนะคะ วิ่งเตะบอลแถวนี้เพราะว่า
見て。
มันเป็นอะไรอะโคฮังโคเองใช่ไหมมันกว้าง มันมีที่ให้เด็กวิ่ง เราต้องพาเด็กๆมาปล่อยพลังค่ะ เพราะว่าเด็กผู้ชายเนาะพลังมันเยอะเวลาอยู่บ้านมันก็เสียงดังรำคาญ ทำข้าวไข่เจียวนะทุกคนข้าวไข่เจียวแล้วก็ผัดหมี่
お
ไม่ใส่พริกครึ่งนึงนะลูก ผัดหมี่ <laughs> ดูผัดหมี่ก่อนผัดเส้นหมี่
かい。
ผัด辛いしょっぱいよก็กินได้ลูกอันนี้กินได้それ辛くない。大丈夫だよ。食べて。いる？焼きそばだよ。あ。あ、あ。あ。ตอนนี้เหมือนฝนจะโปรยปลายนะคะทุกคน ฝนจะริมเม็ดเนี่ย เอาละดีนะที่เอาแคมปิ้งมา สรุปนะคะทุกคนฝนตก <laughs> วันนี้เขาไม่ได้ประกาศว่ามันจะมีฝนเขาบอกว่ามันจะมีแดดช่วงเช้า แล้วก็มีอากาศครึ้มช่วงเย็น เราก็เลยมาแต่ดีนะที่เอาแคมป์เอาเต็นท์มา แล้วก็กะว่าจะกางเต็นท์เล่นกันนะทีนี้ ฝนมันตกแล้วตกแล้วลมแรงด้วยแล้วอากาศเริ่มหนาวมากหนาวเย็นเลย ทีนี้เต็นท์ข้างๆอ่ะ
爸爸，
คนที่ไม่มีเต็นท์อ่ะเขาก็พากันกลับ
爸爸，
ไปตะ
爸，
คนที่เขาไม่มีเต็นท์อ่ะเขาพากันกลับส่วนคนที่มีเต็นท์ก็คือเหมือนว่านั่งอยู่ในเต็นท์กันนะคะทุกคนดูดิ
妈妈爸爸，はい、ぎたぎたげ、
นั่งอยู่ในเต็นท์แต่ว่าตอนนี้อากา
はー。
ศมันเริ่มแบบว่าแย่เริ่มหนาว เริ่มหนาวมากขึ้น แล้วก็เริ่มลมมีลมแล้วก็ฝนไม่ยอมหยุดนะคะมันโปรยอ่ะ เราก็เลยว่าเลยจะเก็บเต็นท์กลับดีกว่ายัง คงต้องกลับแล้วหนาวด้วยหนาวมากเริ่มอากาศหนาวแบบ ผิดปกติ <laughs> เผื่อมันมี พายุ หลมภูเขาลงมาเราจะตายเอาเพราะว่ามากันแบบ3 คนไงป๊าป๊าไม่ได้มานี่สรุปไม่ได้ออกไปทำอะไรเลยกางเต็นท์เสร็จพากันกินข้าวฝนตก สบายเลยจ้ะอยู่ในเต็นท์เนี่ยในเต็นท์สามเหลี่ยม <laughs> ล็อกเต็นท์อยู่กันในบ้าน ตอนนี้หลังจากฝนตกนะคะแดดเริ่มออกคนก็กลับไปเกือบครึ่ง เราก็เลยได้ออกมาวิ่งซะหน่อยจริงๆจะเก็บเต็นท์กลับแล้วค่ะแล้วแดดมันเริ่มมี ก็เลย อยู่ต่ออีกนิดนะคะ แต่ว่าคนก็ เริ่มไปกันหมดเลย <laughs> ฝนมันตก คนที่เขาไม่ได้เอาเต็นท์มาเนาะมันเปียกแต่ดีนะเราเอาเต็นท์มาเรามีเต็นท์ どうしたの？
緑。
じゃあレンちゃんあげて。レンちゃん。はい。
ももも
卵、これアイスいらない？
も
卵いる？いいよ、じゃあいいよ。
もこ
はい。
おいしい。これ決めたっておいしい。
本当？あ。 <laughs> うわ。
ね、これやりたいね。これやり
เที่ยวแบบไม่มีป๋าป๋า ทุลักทุเลมากเลย ให้พี่ไดช่วยดูแลน้อง やる？でもこれは大きいの。お兄ちゃんのやだね。やできる？はい、じゃあ行こ
でも。
う。でも、なあ、อย่าไปเล่นตรงนั้นของเขานั่นน่ะ 大ちゃん、今日楽しかった？
うん。
いっぱい遊んの？
ここに行こうね、また。
え？
またこの大きい扉に行こうね。
また来るの？
また来る。
今日楽しかったの？
うん。
こんにら楽しかったの？え？うん。これ見て。
そうね。
อืม นี่ก็หมดไปแล้ว1วันนะคะ วันหยุดที่ไม่มีป๋าป๋า มาเที่ยวกันเอง ก็สนุกไปแบบหนึ่ง ครับ
何ぶっかちゃうからダメだよな。
そうだよそうだよ。
こっち
うん、じゃあもう帰ろう。
だね。
ตอนนี้ก็3 โมง4 โมงแล้ว
見て。
綺麗ね。見せて。これ見せて。
赤。
赤すごい綺麗だね。ใบไม้綺麗。ใบไม้ที่สี
根はママ、根は
เปลี่ยนสีมันสวยมากเลย
ね。
ก็ตอนนี้ก็
これ、ピヨピヨピヨ
พาลูกกลับบ้านนะคะ
ってできるじゃん。
สามีไม่อยู่บ้านเขาไปทำงาน
これ、ママ、これお家に持ってっていい？
แบบ ไม่กลับบ้านนะคะไปค้าง
これお家に持ってっていい？
いいよ
イエーイ！あちゃんとあちゃんも見せてあげるから。
ก็ ชีวิต
あ、これも。
สะใภ้ญี่ปุ่นนะคะ
これもあったよ。
อยู่บ้านเมืองเขา
二人あったよ。
ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่บ้านเป็น
ママ、二人あったよ。
ส่วนตัวเนอะเราอาศัยกับพ่อแม่สามีอยู่ เราก็เลย แบบว่าเวลาหยุดก็ไม่อยากอยู่บ้านอยู่ๆแล้วเด็กๆก็เสียงดังใช่ไหม
二人あったよね。
ปู่ย่าเขาก็ไม่ได้พัก เราก็เลย
あちゃん
พาลูกออกมานอกบ้าน เพราะว่าเด็กผู้ชายมันจะ
とおちゃんのものだ。
เสียงดัง มันก็เลยกลายเป็น
だってね、欲しかったんだよね。
วันหยุดปุ๊บก็ พาลูกเต้า ออกนอกบ้าน
あちゃんのプレゼント。
ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะ สะใภ้ญี่ปุ่นมาอยู่บ้านเมืองเขานะคะ
ねえ、これは
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
これは、あちゃんのプレゼントと、これはママのプレゼントね。はい。
เดี๋ยวต่อ ก็ฝากติดตามชีวิตแม่บ้านต่างประเทศด้วยนะคะทุกคน
これあちゃんの
วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ได้นั่นก็ไส้เหรอ 犬のうんこあるじゃないไส้ ไอเหยียบขี้หมาลูกเหม็น อย่าไปเหยียบเลยใบไม้อะ ใบไม้มันร่วงร่วงลงพื้นนะคะ ลงพื้นแล้วมันหนาว ไอหนูมันก็อยากเล่น ได้จังเซ็กซี่ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ช่วยส่งกำลังใจให้แม่บ้านที่อยู่ต่างประเทศหน่อยนะคะ โดยการกด subscribe ช่อง
入れて。
poppy ka chang ด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะ
バイバイ。
こっちだよ。
バイバイ。
ほらรักทุกคนครับ
バイバイ。
รักทุกคนครับ
大丈夫。
คนนั้นก็นอนแกะขี้มูก